สวัสดีครับ ผมนัทจาก channel นายกันพา วันนี้เราจะมารีวิวไอเทมใหม่ของนักต่อกันพลากัน ซึ่งไอเทมใหม่ที่ว่าคืออะไรก็คืออันนี้เลยปึ๊บ แท้แดเห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นตัว Panel Line Accent Color ของค่าย SKULL Color หรือยี่ห้อ SKULL Color นั่นเองนะครับ จริงๆแล้ว SKULL Color เนี่ยเขาก็ทำพวกสีที่ใช้แบบสีพ่น airbrush อะไรพวกนี้เขาก็มีทำอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มเปิด product ที่เป็นแบบ Panel Line นะครับ บอกก่อนว่าเทปนี้ไม่ได้เป็นการโฆษณาให้กับทาง SKULL Color แต่อย่างใดนี้ แต่ว่ามารีวิวให้ดูแล้วกันว่าเฮ้ยในมุมที่เราเป็นคนต่อเรารู้สึกยังไงกับสินค้ากลุ่มนี้ของทาง Skull เขานะครับโอเคซึ่งเขาทำมาสองสีก็คือเป็นสีดำกับสีเงินอ่ะทีนี้ เราก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างของ Panel Line Accent Color ของค่ายทามิยะเหมือนกันว่าเฮ้ยของลูกรักของเราเนี่ยที่เราใช้กันมานานๆเนี่ยมันแตกต่างกันไหม แล้วก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ก็แล้วกัน แต่ว่าก็คงจะรีวิวเปรียบเทียบในส่วนที่เป็นแบบสีดำกับสีดำด้วยกันนะ สีเทาอาจจะไม่มีคู่เปรียบเทียบให้ดู แล้วก็สีพิเศษที่ผมยังไม่เคยเห็นค่ายไหนทำมาก่อนที่เป็น Panel Line ที่เป็นแบบสีเงินแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีแต่ผมอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยละกัน อ่ะโอเค เริ่มกันเลยไม่รอช้า อย่างแรกให้ดูดีไซน์ขวดก่อน ดีไซน์ขวดนะครับ มันก็คล้ายคลึงกันแหละ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมาก ส่วนขนาดที่เขาบรรจุมาเนี่ย มันก็บรรจุออกมาอยู่ในขนาดที่เป็น สี่สิบ มิลลิลิตร เหมือนกันเลย ไม่ได้แตกต่างกัน อ่ะ แล้วก็ตรงของ SKULL Color เขาจะเขียนเลยว่า shake well shake well before use ก็คือให้เขย่าก่อนใช้งาน สาเหตุที่ต้องเขย่าก่อนใช้งานเพราะอะไร เพราะว่าปกติไอ้เจ้าตัว panel line พวกนี้นะครับ มันก็จะมีอาการแบบตกตะกอน อ่า ซึ่งเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นตะกอนตะกอน เพราะนั้นก่อนใช้ทุกครั้งเราควรจะเขย่าเสมอ ถ้าเพื่อนๆไม่เขย่าให้ตะกอนพวกนี้มันละลายไปกับตัวทินเนอร์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเวลาเพื่อนๆไปแต้มสีเนี่ย ไปตัดเส้นเนี่ย มันก็สีมันจะดูแบบจางๆผิดปกติหน่อย เพราะนั้นเขย่าก่อนใช้งานทุกครั้งเสมอเพื่อให้ชิ้นงานของเพื่อนตัดเส้นออกมาแล้วดูสวยที่สุดที่ที่มันจะเป็นไปได้ อ่ะ โอเค ทีนี้ดูด้านบนกันบ้างของตัวฝา ฝาเนี่ย อันนี้เขาก็ต่างคนก็ต่างสกรีนตัวยี่ห้อของตัวเองนะ อันนี้ก็เป็นทามิยะก็ทามิยะ ส่วน SKULL Color ก็คือเขาก็แปะสติกเกอร์มาว่าเป็น SKULL Color อ่ะ โอเค ทีนี้ เก็บสีเทาไปก่อนละกัน อ่ะ ที่จะมารีวิวที่เป็นสีดำกับสีดำด้วยกัน ก่อนที่จะรีวิวอยากให้ดูข้างขวดตรงนี้สักนิดนึงคือทั้งสองยี่ห้อเอง อ่ะ หยิบอัน อันนี้ขึ้นมาดูก่อน ทั้งสองยี่ห้อเองมันก็มีการบอกข้อควรระวังในการใช้งานไว้ด้วย ก็อ่านกันไว้สักนิดนึงก็ยังดี แต่ว่าที่สำคัญเลยอย่าไปไปดมมันหรือว่าอย่าให้มันกระเด็นเข้าตา สำหรับของ SKULL Color เนี่ย อันนี้บริษัทที่ทำนะครับ ผลิตโดยเนี่ยก็คือบริษัท ซีออน พาโม จำกัด ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าชื่อบริษัทบอกสักขนาดนี้เจ้าของบริษัทหรือคนก่อตั้งบริษัทเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนกัน อ่ะ โอเค ทีนี้อ่ะมาลองดูที่ตัวสีดำกับสีดำก่อนละกันอ่ะรีวิวเปรียบเทียบ อย่างแรกเดี๋ยวจะเปิดฝาขึ้นมาก่อน เปิดออกมานะครับ ดูซิว่าตัวฝาปลายพู่กันมันมีความแตกต่างกันไหมอ่ะอันนี้คือฝาแล้วก็ตัวปลายพู่กันของทางทามิยะอ่ะเราก็มาดูของทางสเกลบ้างอึ๊บเป็นยังไงกันบ้าง พอเปิดออกมาปั๊บอย่างแรกเลย มีความต่างเกิดขึ้นแล้ว เห็นตรงปลายพู่กันไหมครับของทั้งคู่เลย ปลายพู่กันของทามิยะมันจะดูแบบสั้นนะครับ สั้นๆแบบนี้ แต่ของปลายพู่กันของเจ้าตัว Skull Color เนี่ยมันจะดูแบบยาวอ่ะเปรียบเทียบอย่างนี้ให้เห็นน่าจะดีกว่า อันล่างคือของสเกลอันบนคือของทามิยะเนาะของสเกลเขาจะดูยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยโอเค ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ควรจะทำแต่ผมอยากจะรู้ก็คือกลิ่นของมันแล้วกันว่ามันมีความแตกต่างกันไหมอ่ะขอดมสักนิดนึง อืม อืม ก็ในแง่กลิ่นนะทินเนอร์ <laughs> ผมไม่แนะนำให้เพื่อนมาดมแบบผมนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าทินเนอร์กลิ่นของเจ้าตัว panel line เนี้ยมันดูแบบเข้มกว่า อันนี้จะดูเหมือนจางกว่า มันคนละกลิ่นกันอะอ่าแต่ว่าก็เดี๋ยวไปดูกันที่การตัดเส้นแล้วกันนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไง ทีนี้โอเค เราจะมาตัดเส้นชิ้นงานกัน สิ่งที่ผมอยากจะลองผมอยากจะลองกับชิ้นงานจริงๆ โดยอันนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนของตัวปาปาทอสซึ่งผมกำลังจะถ่ายรีวิวอยู่เนาะ ก็จะเอามาใช้รีวิวเจ้าตัวน้ำยา panel line ด้วยละกัน โอเค อันนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนหนึ่งของบาบาทอสนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดเส้นแยกกัน นี่มันจะเป็นร่องมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นชัดไหม แต่คิดว่าน่าจะชัดนะ โอเค มันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เดี๋ยวผมจะฝั่งซ้ายเนี่ย ผมจะตัดเส้นด้วยฝั่งของที่เป็นของสเกล แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ย ผมจะตัดเส้นด้วยเป็นของทามิยะนั่นเอง ทีนี้อ่ะก่อนจะใช้เหมือนเดิมตะกี้ที่บอกไปเขย่าก่อนนะครับอ่ะผมปิดฝาก่อนตะกี้ไม่ได้เขย่าอ่ะปุ๊บอ่ะปิดฝาสนิทเรียบร้อยปุ๊บเขย่าก่อนนะครับเขย่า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 เดี๋ยวดูซิว่าลูกรักกับสเกลลูกใหม่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอ่ะคิดว่าน่าจะโอเคแล้ว ทีนี้อ่ะลองกันที่ของทามิยะลูกรักของเราก่อนละกัน ที่เราใช้กันมานาน เดี๋ยวมันจะน้อยใจนะครับอ่ะผมมาตัดเส้นตรงนี้ให้เห็นนะครับอ่ะเริ่มตัดเลยปุ๊บอ่ะโอเค อันนี้ผมทำการตัดเส้นที่เป็นด้านหนึ่งที่เป็นสีของทามิยะไปแล้วนะครับ ก็ฝั่งขวาทามิยะนะ โอเค ทีนี้ฝั่งซ้ายอ่ะของสเกลบ้าง ผมจะตัดเส้น ปึ๊บอ่ะเวลาใช้ก็อย่าลืมแบบปาดก่อนนะครับ อย่าให้มันแบบชุ่มจนเกินไป ทีนี้ฝั่งนี้เนี่ยมันเป็นแบบดูแบบพู่กันยาวๆนะ ลองใช้ดูแล้วกันนะครับอ่ะลองแตะเลย ป๊าบ อ่า โอเค ผมว่าสีมันมีความต่างนะครับ สีมีความต่าง แต่ว่าก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ปึ๊บ นะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ผมตัดให้ดูแล้วนะ ขวาคือทามิยะ ซ้ายคือสเกล อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ให้ดูกันก่อนละกันว่าเพื่อนๆมองเห็นความต่างไหม อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นความต่างกันได้ชัดขนาดไหน ผมมองว่าสีมันมีความเข้ม แตกต่างกันนะ โอเค ถ้าให้ผมพูดถึงความเข้มนะครับ ผมจะรู้สึกว่าของทามิยะจะดูเข้มกว่า ของสเกลจะดูจางกว่าหน่อยนึง แต่ก็ ไม่ได้มีนัยยะมากนะครับ ก็เส้นมันก็เห็นชัดอยู่ดีแหละ อ่ะ โอเค ก็ให้ดูกันละกันว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน แต่ผมมองว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าบอกได้ว่าของทามิยะจะดูเข้มกว่า ของสเกลจะดูอ่อนกว่าหน่อยนึง แต่ว่าคิดว่าไม่ได้มีนัยยะอะไร อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระหว่างสีดำกับสีดำด้วยกัน ทีนี้เราจะไปลองกันที่อีกสีหนึ่ง อ่ะ ที่ดูเป็นไฮไลท์ของทางสเกลที่เขาทำออกมา สีที่ว่าก็คือตัวสีเงินนั่นเอง อันนี้ อ่ะ ขวดสีเงินหน้าตาแบบนี้นะครับ นี้เดี๋ยวผมจะเขย่าก่อน เหมือนเดิม แล้วก็จะใช้ตัดเส้นในชิ้นส่วนที่เป็นแบบสีเข้มๆแบบนี้ จริงๆแล้วชิ้นส่วนพวกนี้ก็เอ่อจะลองไปตัดกับลองที่เป็นโครงในก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมจะใช้ตัดโครงในมันจะดูลำบากสักหน่อย แต่ว่าจะลองตัดกับชิ้นส่วนอันนี้เหมือนกันที่มันยื่นออกมานะครับ สีเข้มๆ แล้วดูซิว่ามันเป็นยังไง อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว น่าจะใช้ได้ ก็เปิดฝากันก่อน แล้วก็ตัวอันนี้น้ำหมึกที่อยู่ข้างในนะครับ ก็สีเงิน อ่ะ ชัดเจนเลยแหละ อ่ะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า เราจะลองตัดเส้นกันดู ปึ๊บ เริ่มกันเลย แปะเข้าไป ปึ๊บ ผมจะลองตัดอีกด้านหนึ่งด้วยเหมือนกัน ปึ๊บ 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 โอเค แบบนี้ คิดว่าน่าจะพอเห็นกันอยู่นะ ตัดให้ดูทั้งชุดเลยแล้วกัน ประมาณแบบนี้นะครับ จะได้เห็นแบบชัดๆ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย โอเค น่าจะเห็นกันเรียบร้อย สำหรับผมผมว่าสีเงินที่เป็นตัว panel line อันเนี้ยมันก็ ใช้ได้นะ ผมว่าถ้าเราแบบเอาสีเงินมาตัดเข้ากับชิ้นส่วนที่เป็นแบบสีเข้มๆแบบนี้นะครับ หรือว่าชิ้นส่วนร่องที่เป็นโครงในผมว่า ดีเยี่ยม ผมว่า ยกนิ้วให้ very good นะครับ มันก็น่าทำให้ตัวกันพลาเพื่อนเนี่ยดูสวยยิ่งขึ้น แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ก็เป็นความแปลกใหม่ละกัน โอเค ทีนี้ อันนี้ก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับ ทั้งสีดำแล้วก็สีเงินอ่ะแล้วก็ลองลบกันหน่อยละกัน ดูซิว่าถ้าเราลบอ่ะด้วยตัวทินเนอร์นะครับ x-ยี่สิบ ลูกรัก ใช้ในการลบแล้วมันมีความรู้สึกแตกต่างไหมเวลาที่ลบ เราก็ได้ cotton bud มาแล้ว เราก็เริ่มทำการลบตามปกติของเราก็แล้วกัน ปุ๊บจุ่มไปก่อน อย่าจุ่มเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเปลืองไม่ใช่ อย่าจุ่มเยอะ เดี๋ยวมันจะชุ่มจนเกินไปนะครับ มันจะล้างเส้นที่มันอยู่ในร่องออกไปด้วยน้ำจะน้ำยามันจะตกไปอยู่ในนั้นด้วย ทีนี้ขวาเหมือนเดิม ขวาจะเป็นของทามิยะ ซ้ายจะเป็นของทาง Skull เขา แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีเงินนะก็จะเป็นของ Skull เขาทั้งหมดเลยอ่ะโอเค ผมจะลองลบที่เป็นของ ทามิยะก่อนละกัน อ่ะ ปุ๊บผมตัดไปด้านหนึ่ง อันนี้ก็ลบได้ตามปกติอยู่แล้ว ทีนี้มาลองของ Skull ดูบ้าง โอเค ก็ลบได้ตามปกติเหมือนกันนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสูตรทินเนอร์ด้วยเหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็ลองลบที่เป็นแบบสีเงินละกัน โอเค น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วก็ใช้ตัว Enamel ลบได้ตามปกตินะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ แม้ว่าจะเป็นแบบยี่ห้อใหม่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้มาพูดถึงภาพรวมกันแล้วกันครับ หลังจากที่ลองใช้อะถ้าถามผม บอกว่าสีดำกับสีดำด้วยกัน ถ้าคุณชอบสีดำแบบสีเข้ม ก็ให้คุณเลือกที่เป็นแบบของ panel line ของทางทามิยะเขา แต่ถ้าคุณอยากได้สีดำที่ดูอ่อนลงกว่าสักนิดนึง ก็ให้คุณเลือกใช้ที่เป็นของทาง Skull ก็ได้ อ่ะก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนละกัน แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่ Skull เขาทำออกมาก็คือสีเงิน ซึ่งผมมองว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันดี แล้วผมลองมาตัดแล้วผมค่อนข้างประทับใจนะ ผมมองว่าแบบ very good อะที่เราจะเอามาใช้งานกับตัวชิ้นส่วนของเราจริงๆนะครับ เพราะนั้นก็ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อแบบนั้น ในส่วนที่เป็นของราคานะครับ ราคาของทามิยะเขาเนี่ย อันนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่จุดแข็งของ Skull เขาที่เขาทำออกมาก็คือ มันทำออกมาในราคา แปดสิบ บาท ก็คือราคาถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งแล้วก็ต่างกัน สิบ บาทนะครับ เพราะนั้นก็คือเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นรีวิวคร่าวๆแล้วกันที่ผมเอามาให้ดู แต่ว่าย้ำมาอีกทีนึง อันนี้ไม่ได้เป็นการโฆษณาให้กับทาง Skull เขาแต่อย่างใดนะครับ อันนี้มารีวิวให้กับคนที่ต่อกันพลาเหมือนผมแล้วกัน แล้วก็เลือกใช้กันตามความเหมาะสม เลือกใช้กันตามความชอบนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะหาอะไรใหม่ๆมาลองใช้ตัดเส้นกันพลาก็แล้วกัน ก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กด See First Facebook Fanpage นายกันพลาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังตลอด แล้วก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวหรือว่าคลิปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์กันพลาและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายครับ